สวัสดีครับ วันนี้แชมป์จะพาทุกคนมาดูการไลฟ์สดแบบมืออาชีพนะครับ ทุกคนอาจจะเห็นแล้วว่า การไลฟ์สดด้านหน้าเวที แต่นี่คือเบื้องหลังของการไลฟ์สดนั่นเอง นี่คือทีมงานไลฟ์สดของแมวอเนกสตูดิโอ โอ้โห ของจริงคนนี้ผมบอกเลย ลิเกศรรามเลือกใช้เจ้านี้เจ้าเดียวเท่านั้น เพราะว่าแมวอเนกนั้นเป็นมืออาชีพสุดๆ ไปเลย นู่นนู่นเห็นไหมครับ กล้องของพี่ๆ แมวอเนกนะครับ มีตั้งหลายจุดมากเลยครับ ทั้งตรงกลางทั้งด้านซ้ายด้านขวา เพื่อซูมไม่เห็นหน้าลิเก ผมบอกเลยว่าเห็นยันสิวลิเกเลย นี่คือพี่แมวนะครับ โอ้โห เป็นไงสวยไหมล่ะ โอ้โห ผมว่ามันเหมือนสถานีโทรทัศน์เลย ที่อุปกรณ์มันเยอะมากเลย แบบที่เขาเรียกอะไรกันครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันงงๆ แต่รู้แค่ว่าอุปกรณ์ในรถของพี่แมวนี่โคตรเยอะเลย ผมบอกตรงๆ ถึงว่าล่ะทำไมงานพี่แมวถึงเต็มทุกเดือนเลย เพราะว่าเขาคุณภาพของจริง ความชัดของกล้อง ผมเห็นพี่เกดหัวโล้นได้อะทุกคน
นี่ผมเอง โอ้โห ดูกล้องเลย หล่อเหลือเกิน คนอะไร
ถ้าผมถูกรางวัลที่ 1 นะ ผมจะหาแมวอเนกสตูดิโอมาถ่ายทอดสดให้ทุกคนดูทุกวันเลย แต่เสียดายยังไม่ถูก <laughs> ไปรับชมคลิปหน้ากันนะครับ